สวัสดีค่ะ โมนาพาแซบ by โมนาค่ะ วันนี้โมนาก็จะมาอัปเดตอาการเนาะวันที่สอง วันที่สองเมื่อคืนนอนเจ็บคอมาก มันก็ ถามว่ากลัวไหมตอนแรกไม่กลัวนะตอนแรกไม่กลัว ตอนแรกไม่กลัวเลยตรวจเมื่อวานเนี้ยไม่กลัว รู้สึกตลกรู้สึกขำ ว่า อาการมันเป็นแบบนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย พอไปตรวจ พอไปตรวจตรงคอ พี ซี อาร์ ใช่ไหม เอ ที เค คือตรงจมูก เอ ที เค เอ ที เค ตรงตรงจมูก พี ซี อาร์ คือในในคอก็คือเขาจะเอาสำลีอ่ะ เหมือนสำลีอ่ะจิ้มเข้าไปในปากเราแล้วให้เราอ้าปากแล้วก็ร้องอา อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จิ้มลงไป แล้วเขาก็บอกว่าให้เรารอยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ แต่เมื่อคืนโมนาได้รับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วสิบสองชั่วโมงสิบสองชั่วโมงผ่านไปโมนาก็ได้รับคำตอบว่า โมนาติดโควิด โมนาติดโควิดเนาะก็เป็นเชื้อเพิ่งเริ่มต้นค่ะเป็นเชื้อเพิ่งเริ่มต้นเนาะเริ่มต้นการแพร่เชื้อ แล้วเขาก็จะมีเขียนมาในอีเมล ว่า เรามีอาการแบบไหน อาการแบบที่หนึ่งเป็นยังไงมั่งอาการแบบที่สองเป็นยังไงมั่งอาการแบบที่สามเป็นยังไงมั่งของโมนาขอ ขอโทษนะคะบางทีก็ไม่สุภาพเนาะ โมนาจะมีน้ำมูกไหล แล้วก็เจ็บคอเจ็บคอมากไข้มีไม่เยอะ โมนาจะตรวจวัดไข้ตลอดเนาะ ก็กลัวไหมกลัวนะ โมนากลัวไหมกลัวนะก็จะตรวจวัดไข้ตัวเองตลอดกลัวว่าไข้มันจะเยอะแต่ถามว่าตัวรุ่มๆไหมก็มีอาการรุ่มๆนะคะก็มีอาการรุ่มๆเนาะ โมนาตรวจเมื่อตอน สักสองสามชั่วโมงที่ผ่านมาโมนา มีไข้ประมาณสามสิบเจ็ด มีไข้ประมาณสามสิบเจ็ด แต่เรื่องกินอาหารเป็นยังไงมั่ง แล้วโมนาทำยังไงบ้างตื่นเช้ามาก็กินอาหารปกติค่ะอาหารก็เป็นขนาดขนมปังตอนเช้าเนาะขนมปังตอนเช้าปกติ มื้อเย็นก็เป็นอาหารปกติก็เป็นหมูซื้อเอ่อกินหมูกรอบก็ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันนะกลัวกลัวว่าตัวเองอะ เอ่อ จะได้กลิ่นไหมเพราะว่าเพื่อนถามว่ากินอาหารได้ไหมรู้รสชาติอาหารไหมเพื่อนก็คงจะตื่นเต้นกับเราเนาะเราก็เลยบอกว่ายังรู้รสชาติอาหารอยู่ค่ะเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าจมูกเรามีปัญหาไหมแต่เนี่ยเราเช็คแล้วนะ ถึงเวลาปั๊บมันก็จะบอกเราเลยอ่า อันนี้ได้สามสิบหก สามสิบหกจุดเจ็ดค่ะ ไข้สามสิบหกจุดเจ็ดเนาะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม สามสิบหกจุดเจ็ด วัดให้เห็นเลยเนาะก็อาการไข้ก็ก็ ก็ไม่เยอะ ถือว่าไม่เยอะเนาะสามสิบหกจุดเจ็ด จมูกเนี่ยเจ็บนะเจ็บมากเลย มีทั้งยาพ่น อันนี้ก็เป็นยาที่พ่นจมูกเนาะอยากให้น้ำมูกมันหยุดไหลเพราะว่ามันเยอะ โอ้โหเยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็เหมือนยาหม่องของบ้านเขาอะ ทา ทาแบบ นี่เลย ชื่นใจ มันเจ็บอ่ะมันเจ็บจมูกตรงนี้หมดเลยล่ะเนี่ยจมูกเนี่ยเจ็บหมดเลยอ่ะ มันเจ็บ ดื่มชาโมนาก็จะดื่มชามะนาวนะคะ ชามะนาวเนาะ ก็จะเป็นชามะนาวแบบนี้เลยค่ะ ดื่มชาเยอะมากดื่มชาแทนน้ำเลยอ่ะ วันนี้เป็นสิบสิบแก้วแล้วนะ กลัวเนาะ ตอนแรกบอกตัวเองว่าไม่กลัวนะตอนแรกบอกตัวเองว่าไม่กลัวพอ พอผลออกมาแค่นั้นแหละรู้สึก โอ้ยกลัวนะ แต่ก็หวังว่าพอกินแล้วก็พอดื่มแล้วก็ชื่นใจ ก็หวังว่าคงจะไม่ถึงขนาดหนักเหมือน โควิด สิบเก้า เนาะเราแค่ไปปลายแถวแล้วแหละเราก็ไกลๆแล้วเนาะไม่ไม่เยอะเหมือน เหมือน เหมือนอันแรกๆช่วงแรกๆเขาจะลงปอดลงอะไรแต่ของเรานี่ถ้ามีอาการแบบนี้นะคะสำหรับสำหรับที่เดนมาร์กเนาะถ้ามีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลไอเจ็บคอ ถ้าไข้ไม่สูงถ้าไข้ไม่สูง เราต้องหยุดงานสี่วันสี่วันห้าวันเพื่อดูอาการแล้วเราก็ดูแลตัวเองที่บ้านนะคะไม่ต้องไปไม่ต้องไปกักตัวที่ที่ที่สถานกักตัวเนาะโมนาก็จะกักตัวที่บ้านค่ะก็คือมีอะไรในตู้เย็นตู้ฟิตก็เอาออกมากินนั่นแหละเพราะว่าดีนะที่ก็ยังมีหมูมีอะไรเยอะอยู่ มีปลากระป๋อง มีปลากระป๋องมีวุ้นเส้นเดี๋ยวก็คงจะผัดผัดยำยำกินพวกนั้นแหละ ก็คงจะทำพวกนั้นกินละค่ะ แต่ก็ไม่ต้องตกใจเนาะเราเป็นตรงช่วงไกลๆแล้วเราเป็นช่วงปลายๆแล้วอ่ะ เราไม่ได้เป็นช่วงแรกๆสองปีแรกเราผ่านมาได้คิดดูเถอะสองปีแรกผ่านมาได้ พอมาประกาศว่า ให้เปิดจมูกแต่แต่ก็ไม่ยังยังหาสาเหตุไม่ได้นะว่าตัวเองไปไปพบเขาตอนไหนไปเจอโควิดตอนไหนเพราะว่าที่ทำงานก็ปกติก็ไม่เคยกอดไม่เคยไม่เคยกอดไม่เคยอะไรกันอยู่แล้วทักทายการจับมือก็ไม่มีกันอยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนเนาะ มันไหลน้ำมูกมันไหล เนาะวันนี้โมนาก็มาอัปเดตให้ดูว่า ยังไหวอยู่ค่ะโมนาก็ยังไหวอยู่เนาะมาอัปเดตให้ดูว่าอาหารยังกินได้ ดื่มน้ำก็เป็นดื่มเป็นชาชามะนาวค่ะ แล้วก็วัดไข้ตัวเองตลอดแล้วก็มียาหม่องมียาพ่นจมูกคืออันนี้เรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็เลย ก็เลยไม่ ก็หวังว่าไม่ให้มีไข้ถ้ามีไข้ก็กลัวแต่อันนี้ก็หวังว่าไม่ให้มีไข้เจ็บคออะไรพวกนี้ก็ภาวนากินพวกนี้ก็พอเนาะโอเคค่ะวันนี้ก็โมนาก็มาอัปเดตอาการให้ดูว่าวันที่สองผ่านไปแล้วเนาะจะผ่านไปเนาะก็ยังยังเสียงเจ้าเจ้าอยู่ดียังเสียงเจ้าเจ้าอยู่ดียังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านน้ำมูกไหล ขอขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้โมนาพาแซบ by โมนาเนาะช่วงติดโควิด แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะว่าช่วงนี้เป็นไกลๆแล้วก็ไม่ต้องน่ากลัวเนาะไม่ไม่ไม่กลัวเนาะไม่ต้องตระหนกมากก็ฟังคำที่ที่หมอเขาอธิบายมาเขียนอีเมลมาหาเราถ้าเราต้องการความช่วยเหลือเราก็กดปุ่มช่วยเหลือได้เลยนะคะเพราะว่าในอีเมลในอีเมลของที่นี่จะมีกดปุ่มช่วยเหลือเนาะถ้าเราต้องการความช่วยเหลือแต่โมนายังไม่ถึงขั้นขนาดนั้นโมนาก็เลยอยู่ตัวเองได้ สี่ห้าวันก็คงจะทำคลิปแบบนี้ไปทุกวันทุกวันเนาะโอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับฟังโมนาเนาะอัปเดตรายการโอ้น้ำมูกไหลตลอด อัปเดตอาการของวันที่สองของการติดเชื้อโควิดเนาะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะไม่ต้องกลัวเนาะไม่ต้องกลัวนะคะบ๊ายบาย
Really interesting.